ก็บ่ฮ้อนเนาะปลอดโปร่งเย็นสบาย
นี่นะคะ ชุดทหารของคนหา
ยายออกก็เอาบรรยากาศโดยรอบให้เพื่อนๆชมเนาะจ้ะเพื่อนลางคนเพิ่นบ่ได้มาถนนเส้นนี้เพิ่นก็จะบ่เห็นเนาะจ้ะ เค้กบ้านสวนนี่ก็จะอยู่ วังน้อยเนาะจ้ะ จะอยู่ทางทางซ้ายมือที่เฮาจะ ขึ้นอีสานเนาะจ้ะ ผู้ใดไปภาคอีสานก็จะได้เจอเค้กบ้านสวนเนาะจ้ะ เรียบร้อย กินอิ่มสบายท้องอาหารราคาก็บ่แพงเนาะจ้ะ ก็เลยพายายเข้ามาเดินชมจ้ะเพราะว่าบ่ฮ้อนเนาะปลอดโปร่งเย็นสบาย เรียบร้อย กินอิ่มสบายท้องอาหารราคาก็บ่แพงเนาะจ้ะ ก็เลยพายายเข้ามาเดินชมจ้ะเพราะว่าหมูทุบ หมูทุบ ค่ะเพื่อนลางคนเพิ่นก็เป็นคนทางอีสาน ก็ส่วนมาก ได้ออกกับพาเข้ามาชม บรรยากาศ ในบริเวณที่เพิ่นขาย ของขายเยอะมาก เมียบ่ เมียบ่ สำหรับการชมคลิปจ้า ติดตามยายออกมักม่วนคลิปหน้าด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าเฮงๆปังๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายอาหารขายของฝากขายกับข้าวเนาะจ้า ยายออกกับตานมจะชอบมาตรงนี้จ้ะเพราะว่าของกินหลากหลายจ้ะมีของฝากกลับบ้าน ขึ้นอีสานเนาะจ้ะ ผู้ใดไปภาคอีสานก็จะได้เจอเค้กบ้านสวนเนาะจ้ะ ยายบ่ทันได้เคยเข้ามาเนาะจ้ะ ยายออกจะชอบเข้ามานั่งตรงนี้จ้ะอากาศเค้กบ้านสวนนี่ก็จะอยู่ วังน้อยเนาะจ้ะ จะอยู่ทางทางซ้ายมือที่เฮาจะ ได้ออกกับพาเข้ามาชม บรรยากาศ ในบริเวณที่เพิ่นขาย ได้ออกกับพาเข้ามาชม บรรยากาศ ในบริเวณที่เพิ่นขาย ได้ออกกับพาเข้ามาชม บรรยากาศ ในบริเวณที่เพิ่นขายเรียบร้อย กินอิ่มสบายท้องอาหารราคาก็ บ่แพงเนาะจ้ะ ก็เลยพายายเข้ามาเดินชมจ้ะเพราะว่ายายบ่ทันได้เคยเข้ามาเนาะจ้ะ ยายออจะชอบเข้ามานั่งตรงนี้จ้ะอากาศ ยายออกับพาเข้ามาชม บรรยากาศ ในบริเวณที่เพิ่นขายหมูทุบ หมูทุบ สำหรับการ จ้า ติดตามยายออมักม่วนคลิปหน้าด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าเฮงๆปังๆสวัสดีจ้าบ๊ายบายหมูทุบ หมูทุบ สำหรับการ จ้า ติดตามยายออมักม่วนคลิปหน้าด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าเฮงๆปังๆสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ขึ้นอีสานเนาะจ้า ผู้ใดไปภาคอีสานก็จะได้เจอเค้กบ้านสวนเนาะจ้ะ ถ้าเพื่อนลางคนเพิ่นก็เป็นคนทางอีสาน ก็ส่วนมากเรียบร้อย กินอิ่มสบายท้องอาหารราคาก็ บ่แพงเนาะจ้ะ ก็เลยพายายเข้ามาเดินชมจ้ะเพราะว่าอยากถ้าเพื่อนลางคนเพิ่นก็เป็นคนทางอีสาน ก็ส่วนมาก ยายออก็พาเข้ามาชม บรรยากาศ ในบริเวณที่เพิ่นขาย ทางกลับ ขอนแก่นละเนาะจ้ะ แวะทานข้าวที่เค้กบ้านสวนเนาะจ้ะ สำหรับการ จ้า ติดตามยายออมักม่วนคลิปหน้าด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าเฮงๆปังๆสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ยายออก็เอาบรรยากาศ โดยรอบให้เพื่อนๆชมเนาะจ้ะเพื่อนลางคนเพิ่นบ่ได้มาถนนเส้นนี้เนาะจ้ะบ่เห็นเนาะจ้ะ ขึ้นอีสานเนาะจ้ะ ผู้ใดไปภาคอีสานก็จะได้เจอเค้กบ้านสวนเนาะจ้ะ สำหรับการ จ้า ติดตามยายออมักม่วนคลิปหน้าด้วยจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าเฮงๆปังๆสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ขึ้นอีสานเนาะจ้ะ ผู้ใดไปภาคอีสานก็จะได้เจอเค้กบ้านสวนเนาะจ้ะ เลือกของฝากกลับบ้านได้ เห็นบ่ของขายหลายๆเดี๋ยวแป๊บ กับบ่ฮ้อนเนาะปลอดโปร่งเย็นสบาย ถ้าเพื่อนลางคนเพิ่นก็เป็นคนทางอีสาน ก็ส่วนมากส่วนใหญ่ก็จะแวะจ้ะเค้กบ้านสวน จ้ะขอบคุณด้วยจ้ะที่รับชมคลิปยายออมักม่วน ขอบ ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนลางคนเพิ่นก็เป็นคนทางอีสาน ก็ส่วนมาก ยายออก็พาเข้ามาชม บรรยากาศ ในบริเวณที่เพิ่นขาย ได้ออกกับพาเข้ามาชม บรรยากาศ ในบริเวณที่เพิ่นขายเค้กบ้านสวนนี่ก็จะอยู่ วังน้อยเนาะจ้ะ จะอยู่ทางทางซ้ายมือที่เฮาจะ ขึ้นอีสานเนาะจ้ะ ผู้ใดไปภาคอีสานก็จะได้เจอเค้กบ้านสวนเนาะจ้ะ เลือกของฝากกลับบ้านได้ เห็นบ่ของขายหลายๆเดี๋ยวแป๊บ ย้ายผลเด็กเลยเข้ามาเนาะจ้ะ แล้วจะชอบเข้ามานั่งตรงนี้จ้ะอากาศย้ายผลเด็กเลยเข้ามาเนาะจ้ะ แล้วจะชอบเข้ามานั่งตรงนี้จ้ะอากาศทางกลับ ขอนแก่นละเนาะจ้ะ แวะทานข้าวที่เค้กบ้านสวนเนาะจ้ะ อาหารขายของฝากขายกับข้าวเนาะจ้ะ ยายออกกับตานมจะชอบมาตรงนี้จ้ะเพราะว่าของกินหลากหลายจ้ะมีของฝากกลับบ้าน ยายออกก็เอาบรรยากาศ โดยรอบให้เพื่อนๆชมเนาะจ้ะเพื่อนลางคนเพิ่นบ่ได้มาถนนเส้นนี้เลยจ้ะบ่เห็นเนาะจ้ะ ยายออกก็เอาบรรยากาศ โดยรอบให้เพื่อนๆชมเนาะจ้ะเพื่อนลางคนเพิ่นบ่ได้มาถนนเส้นนี้เลยจ้ะบ่เห็นเนาะจ้ะ ของขายเยอะมาก เมียบ่ เมียบ่ หลังจากที่เที่ยวกรุงเทพอยุธยาเรียบร้อย ยายออก ก็ได้เดิน หลังจากที่เที่ยวกรุงเทพอยุธยาเรียบร้อย ยายออก ก็ได้เดินทางกลับ ขอนแก่นละเนาะจ้ะ แวะทานข้าวที่เค้กบ้านสวนเนาะจ้ะ เลือกของฝากกลับบ้านได้ เห็นบ่ของขายหลายๆเดี๋ยวแป๊บ อาหารขายของฝากขายกับข้าวเนาะจ้ะ ยายออกกับตานมจะชอบมาตรงนี้จ้ะเพราะว่าของกินหลากหลายจ้ะมีของฝากกลับบ้าน
แล้วจ้ะ คือทหาร หา
หมูทุบ หมูทุบ ทางกลับ ขอนแก่นละเนาะจ้ะ แวะทานข้าวที่เค้กบ้านสวนเนาะจ้ะ หมูทุบ หมูทุบ ได้ออกกับพาเข้ามาชม บรรยากาศ ในบริเวณที่เพิ่นขาย เลือกของฝากกลับบ้านได้ เห็นบ่ของขายหลายๆเดี๋ยวแป๊บ เรียบร้อย